สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อาทิตย์ที่ 8 มกราคม 66 นะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูต้นตัวอย่างกันนะฮะ เป็นมะม่วงแฟนซีขนาด 5 สายพันธุ์นะครับ ที่เราทำไว้ในสวนนะฮะ ตอนนี้ก็ ออกช่อแล้วก็ติดผลบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ครบทุกสายพันธุ์นะฮะ อย่างกิ่งแรกนี้นะครับ เบาใต้นะฮะ เบาใต้ก็ออกช่อผสมใบ บางทีอาจจะรดน้ำเยอะเกินไปนะฮะ นี่แล้วก็ติด แบบนี้นะครับ เป็นพวงสวยงามเลยนะฮะเบาใต้นะครับ อยากให้ดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ นี่ เบาใต้นะครับ 1 สายพันธุ์นะ สายพันธุ์ที่ 2 ก็คือ น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ ก็กำลังออกช่อเหมือนกันนะฮะนี่ น้ำดอกไม้สีม่วงนะครับ อันนี้ นะฮะน้ำดอกไม้สีม่วงก็ลูกสีม่วง ใหญ่สวยรสชาติดีนะครับ สายพันธุ์ที่ 3 ก็คือมังกรแดงนะครับ นี่ก็คือเป็นกิ่งนี้เนาะ ก็ติดช่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดผลบ้างแล้วก็มีนะครับ แต่ก็ ถูกแมลงรบกวนไปบ้างนะครับ ทั้งกิ่งเลยนะฮะอันนี้เป็น มังกรแดงนะครับ ก็เวลาติดเขาก็จะติดเป็นพวงแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะออกสีตั้งแต่ ลูกที่เขายังเบบีเลยนะครับ นี่ก็ถูกแมลงรบกวนเห็นไหมครับ ก็ดูดกินน้ำเลี้ยงที่ช่อแล้วก็ร่วงนะฮะนี่ เดี๋ยวต้อง ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงละนะครับนี่ ก็คือบิวเรียเมตาเลเซียมนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ สายพันธุ์ที่5สายพันธุ์ที่4นะครับ ก็คือน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ก็ติดผลแล้วนะครับ นี่น้ำดอกไม้สีทองนะครับ กิ่งนี้ และสายพันธุ์สุดท้ายก็คือกุ้ยเฟยนะครับ กุ้ยเฟยนี่กิ่งจะสูงกว่าชาวบ้านนิดนึงนะครับ เรายังไม่ได้เอาออกนะฮะ ยังไม่ได้แต่งนะนี่ ก็ ติดทุกช่อเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยก็ครบ 5 สายพันธุ์เลยนะฮะ ก็สำหรับต้นนี้นะฮะก็ให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะฮะในปีนี้น่าจะได้รูปสวยๆนะครับ น่าจะได้รูปสวยๆก็จะพยายามเลี้ยง ให้ ได้ลูกถึง top form ให้หมดนะฮะ จะพยายามไม่กินก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ลูกห้อยหลายๆอย่างหลายๆสีสวยๆนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทั้งหลายนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับสวัสดีครับ